I'm a flyer like Aladdin on a pussy golden piercing. Why she did it? Cause she lying. What we do here is so discreet. If you ask me, I know nothing. She just jumping on my dick. I know she like it cause she.
อ่า ส่วนแรกนะครับ
เราครับ
เดี๋ยว
เคยอ่านมาแล้ว
แนะนำนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำด้วยนะครับ อ่านะครับ อ่าต้องมองนะครับ สายตานะครับ จุดแรกนะครับ สายตา สายตาต้องมองกว้างๆนะครับ มองกว้างๆมองให้ไกลนะครับ อ่า ถ้าเวลา เรามองใกล้ๆนะครับ อ่าทัศนียภาพด้านหน้าเราจะเห็นเห็นเห็นชัดเจนไหมครับ อ่า คงไม่ชัดเจนใช่ไหม ต้องมองไกลๆนะครับ เพื่อ คาดการณ์คาดเดาเหตุการณ์นะครับล่วงหน้านะอ่า ได้เร็วขึ้นนะครับ ตัวนี้คือจุดแรกนะครับ ส่วนต่อมานะครับ ส่วนที่สอง ไหล่นะครับ ไหล่บางคนนะครับ แข็งนะครับ ครับ ยืดแข็งนะครับ เวลาขี่เดินทางไกลๆนะครับ ไปทริปนะครับ ออกเดินทางเที่ยวนะครับ ปวดนะครับ ไหล่ ไหล่ต้องมีอิสระนะครับ ต้องมีอิสระนะครับ ให้อยู่ในท่าทางที่ ผ่อนคลายที่สุดนะครับ เพื่อเวลาเดินทางไกลๆนะครับ เรา จะได้ไม่เมื่อยนะครับ ตอนนี้คือไหล่นะครับ ต้องเป็นอิสระ ไม่เกร็งมากเกินไปนะครับ ตอนนี้บางท่านก็ยัง ก็ยังมีอยู่นะครับ ส่วนต่อมานะครับ ข้อศอกแขนนะครับ ข้อศอก แขนนะครับ ศอกนะครับ แขน แขนบางท่านจะตึงนะครับ ตึง เวลาขับรถไกลๆนะครับ เดินทาง ตัวนี้อาจจะเมื่อย เมื่อยตรงนี้นะครับ เมื่อย แล้วอาจจะเกิดอันตรายนะครับเนาะ สภาพร่างกายบางคนไม่ไม่เหมือนกันนะครับ บางคนแข็งแรงก็ไปได้ไกลนะครับ บางคนอาจจะเป็นผู้หญิงนะครับ ขี่รถ BigBike นะครับ ตอนนี้ต้องบังคับ มันจะบังคับยากกว่ารถรถบ้านนะครับ ปกติเนาะ อ่า ตอนนี้คือแขนนะครับ ส่วนต่อมา ก็จะเป็นมือนะครับ มือเบรกคลัตช์นะครับ เบรกคลัตช์ ปกตินะครับ อ่า พี่ๆเบรกเบรกหน้าใช้กี่นิ้วครับ ปกตินะครับบนถนนสามสองหนึ่งบางคน บางคนก็หนึ่งบางคนก็สองนะครับ แล้วแต่ถนัดแต่แต่ตามหลักการจริงๆนะครับ ต้องสี่นิ้วนะครับ ไล่จากนิ้วที่อ่อนอ่อนแอที่สุดนะครับ นิ้วนิ้วอันนิ้วก้อยนะครับ ใช่ นิ้วก้อยนะครับ อ่าบางคนที่ใช้บนท้องถนนจริงๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องอ่าใช้สี่ก็ได้นะครับ ใช้อ่าสามสองแล้วแต่ถนัดนะครับ แต่ถ้าตามหลักจริงๆนะครับ กับการขับขี่ปลอดภัยต้องใช้สี่นิ้วนะครับสี่นิ้ว ก็คืออ่า เวลาเบรกนะครับจะได้
อย่าครับอย่าเอาลงนะเบอร์
อ่า น้ำหนักน้ำหนักมือนะครับบางคนก็ไม่เท่ากันเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็อยู่บนท้องถนนก็ พี่ๆก็ต้องช่วยเหลือตัวเองนะครับตัวนี้คือถ้าถามว่าตัวนี้ใช้ได้จริงไหมนะครับในชีวิตประจำวันนะครับบางคน
เดี๋ยวหมด อัดคร่าวๆอัดคร่าวๆไว้
อ่า บางคนก็ไม่ได้ใช้นะครับตัวนี้ก็คือเป็นหลักการเฉยๆนะครับเนาะตัวนี้ อ่าคลัตช์นะครับ คลัตช์ก็ สี่นิ้วนะครับบางคนก็ตามถนัดสองนิ้วสามนิ้ว ก็ก็ได้นะครับตัวนี้ เวลาพี่ๆขี่นะครับ สะโพกพี่แข็ง แข็งไหมหรืออ่อนนะครับตัวนี้ เวลาขับขี่ไกลๆสะโพกสำคัญนะครับเวลาเข้าโค้งเลี้ยวนะครับ บางบางท่านนะครับ lean with lean in เข้าเข้าโค้งเลยนะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็สำคัญนะครับส่วนต่อมานะครับ เขานะครับ เขา รถอ่า BigBike นะครับ รถอ่าพวกเรา อ่าใช้ BigBike นะครับ อ่า slope บนถังนะครับ slope บนถัง เขามีไว้เพื่ออะไรครับ slope บนถัง ตัวนี้สำหรับอ่าใช้เข่านะครับ ที่พี่บางคน อย่างนี้ก็มีนะครับขี่บนท้องถนนนะครับที่จริงนะครับ ถ้าตามหลักฝึกฝึกขับขี่ปลอดภัยจริงๆนะครับเข่าต้องแนบกับตัวถังนะครับ ตัวคนกับรถก็ต้องไปด้วยกันนะครับบางสถานการณ์นะครับเนาะ บางสถานการณ์ทำให้เข้าโค้งแคบๆตอนนี้เข่าหนีบถังไว้เลยนะครับการทรงตัวการทรงตัวเข่ากับถังต้องอยู่ด้วยกันนะครับเวลาเข้าโค้ง เวลาที่
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ย
อ่าพูดง่ายๆก็ไม่ให้ตัวหลุดออกจากตัวถังรถนะครับ
กด
ตอนนี้คือ
กด
นะ